เอาล่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเองเทพสันเช่นเดิม วันนี้เราจะมาเล่นเกมสุดหรรษาคือเกมพูเจ้าเดิม บอกเลยเกมนี้สนุก สำหรับผมนะ ส่วนคนที่ไม่เคยดูกลับไปดูก่อนนะครับเผื่อคุณอาจจะไม่เข้าใจว่ามันเล่าเรื่องราวของไอ้เกมนี้มันมาจากไหนอ่ะมาเริ่มใหม่ เริ่มจากเรานั้นต้องคือแผนผมจะเก็บขี้ให้ได้นะ แต่ผมก็คิดว่าเกมถ้ามันไม่บั๊กนะ ขี้ก้อนที่สอง ขี้ก้อนที่สาม ก็ขี้ก้อนที่สี่ น้องกะจะจำ ending พวกนี้นะ แต่ว่าขี้เกียจไง มันทำไม่ได้หรอกท่านผู้ชมคิดดูแหละ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการเล่น อันนี้คือผมไม่เล่นแบบ speedrun นะ เพราะว่าถ้าผมเล่นเนี่ย ปัญหาคือเวลาข้างบนกับนาทีเล่นจริงอ่ะ เขาจะอาจจะสงสัยผมว่าทำไมผมถึงเอาแบบนี้แบบโน้นทำไมมันเวลาไม่ตรงกัน คุณก็เห็นใช่ไหมว่าผมตัดอยู่ใช่ไหมตัดครึ่งครึ่งอ่ะแบบ คือผมไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าไอ้พูลีน่าเบรกเอาท์มันเป็น แมงมุมเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้คือไม่อยากจะคิดเลยนะ เอาล่ะ เจ้าภูแกต้องไปอาบน้ำนะ แต่ทำไมตาแกมันรู้สึกแดงๆ เพราะแกยังไม่ได้เล่นเกมนี้ไงล่ะ ใช่ เล่นเกมทีไรตา จะมืนพอดีเลยเนี่ย พูดจริงตาจะมืนอ่ะ ท่านผู้ชมคิดดูนะ มันนี่อ่ะ มานะคะท่านผู้ชม ถ้าผมขอหลังจาก วันนี้ หลังจากวัน วันเสาร์ไม่ดิ วันอังคารเนี่ยอาจจะต้องเตรียมอะไรไปด้วยนะ ผมก็เลยอาจจะมาลงคลิปช้าๆแบบไม่ลงคลิปแบบ เยอะเลยนะฮะเหมือนปัจจุบัน ฉะนั้นท่านผู้ชมก็อย่าคิดด้วยมันเป็นเทอมแรกที่ผมจะต้องไปทัศนศึกษา ผมว่าเดือนธันวาไงผมก็ไม่ได้อัดคลิปอยู่ดีอะคิดดูนะ แต่ก็ยัง ดีสุดอะ หวัดดีพูลิน่า ว้าว แอปปิก วันที่นี้มั้ง แต่อาจจะมีคำถามอยู่ในใจผมว่าไอเกมเนี้ยมันอาจจะลบ จากหัวผมหรือเปล่า ถ้าใครดูคลิปที่แล้วของผมเนี่ยก็จะรู้ใช่ไหมว่านั่นคือภาพผม ตอนนั้นคือผมเกือบจะเป็นบ้าเลย คือแบบตอนนั้นเกือบลบอะโชคดีที่ว่ายังไม่ลบ ซึ่งผมไม่รู้ว่า เอาล่ะ เจ้าบุรีไม่ดิ เจ้าบู เจ้าขี้นั่นเอง ผมจะเรียกว่าเจ้าบูนะ หรือไม่ก็ ภูลีน่า อันนั้นมัน ซึ่งมันอาจจะเป็นคำถามที่ถามจะถามเพราะว่า อันนี้โอเค โฆษณาตัดระดับ epic แต่ปัญหาคือขอนี้ได้ไหมนี้ ทุกคนอาจจะถามเพราะว่าเสียงผมมันทำไมมันนี้ เนื่องจากผมนั้นไม่นี้แล้วก็มันอาจจะเปลี่ยนไปเกือบหมดเลย
ในโปแลนด์
เตรียมหลายๆอย่างไป
ผ่านไปมา
คลิปนี้อาจจะลงช้าหน่อยแต่
ตามม้าตาเลยครับท่านผู้ชม
ดี ยังไม่ได้ค่อยๆแย่แต่ Skibidi อ่ะเป็นสิ่งที่ใครๆทุกคนก็
สะกิดให้มันหักให้ได้
เดี๋ยวที่จริงหัวแกมันต้องปิดนะ
เส้นนี้มีอาถรรพ์อย่างนั้น
หัวแกทะลุนรกได้ Skibidi ดอบดอบเย็ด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 ตูด
บางคนเลง
อย่าไปคิดอะไรครับมันเป็นมีมใหม่ Skibidi ดอบดอบดอบเย็ดเย็ดเย็ด คนละเย็ดนะครับไม่ใช่ชักอันนี้นะ
ไอ้ยาโดนล็อกล้อมานี่หว่าทำไมคนขับยังลอยหน้าลอยตาทำสีหน้า
มา ดูสิ
ชนะมาเหมือนกับว่าเขา
เอาเก็บสิ
แถมยังไม่กลัวรถ
โอเคเราถึงเวลาเรานอนแล้วนะคะไม่ต้องห่วงแล้วไปบ๊ายบาย ผมเก่ง epic no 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 ใช่ไหม ในคลิปนี้เนี่ยอาจจะยากสำหรับใครหลายๆคนกับอย่างผม แต่เราอ่ะอยากตัดไปตอนที่นี้เพราะเรายังไงเราก็ต้องตัด เราจะอยากมาทดสอบว่าไอ้ก้อนขี้นั่นน่ะ นี่แล้วก็เลยขอ speedrun กับเจ้าภูลีน่าเบรกเอานะ ใช่ไหมภูลีน่าเบรกเอาใช่ I am so ใช่ไป ผมไปก่อนละ รอบนี้บ๊ายบายครับรอบนี้ผมจะบอกว่า ขอ speedrun ล่ะ ไม่นี้สักคูณ2มั้ง โอเค
ไปกินละมั้งท่าเลนตากระจกที่จะใส่ซะขนาดนั้นสุดท้ายหาทางเข้าไม่ได้นะครับมันจึงปล่อย10 ล้อคันนี้ไปโชคดีนะไอ้ใหญ่ที่ไม่โดนมันโจมตี
โอเคต่อไปมา เรามาถึงแล้วเราเก็บ ขี้มาแล้ว เราเนี่ย อันนี้แต่ปัญหาคือตรงห้องนั้นมันไม่ยากไง
ผมเชื่อเลยครับว่าคุณไม่เคยเห็นรถติดยาวขนาดนี้แน่นอนแม่บางออนเอ้ยไกลสุดลูกหูลูกตาไอ้ยาส่วนใหญ่มีแต่รถขนส่งยาวเป็นกระทงกงไปนู่นน่ะต้นปลายสาเหตุนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมติดหนักขนาดนั้นและถ้าหากใครรีบแล้วก็ไม่ทันชัวร์ป้า
น่าจะเชื่อ โอ้ อันนี้เราเก็บให้ได้นะ อันนั้นมันก้อนที่เท่าไหร่อะ เดี๋ยวนี้ก้อนที่เท่าไหร่ลืมละ ก้อนที่6ตรงนั้นตรงตู้7แล้วก็ตรง
แท เลอร์ไม่ใส่สบายใจกว่าไอ้ยาเล่นตาลากสุดๆเลยเหรอวะเนี่ยคนดูกล้องนี่สุดจริงครับท่านผู้ชมถ้าหากไปลอยน้ำผมว่าจมแน่ๆลากซะเพื้นขาดขนาดนั้นเสียดายข้าวของพี่เขาเอาสมองส่วนไหนคิดดูเนี่ย
เจ้าภูนี้ 8แล้วตรงไหน9 นะลืมนะท่านผู้ชม บอกผมหน่อย 9อยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรง มันมองไม่ได้เห็นไหมมันหัน ไม่ได้มันโคตรละเงือเลย
วัยรุ่นสร้างตัวยังไม่ชัวร์เท่าคันนี้เลยบรรทุกจนหน้าแทบเสย้เงยมองขึ้นไปยังสูงอ่ะพระเจ้าจอร์จนี่มันยอดขั้นเทพแบกของยิ่งกว่าย้ายบ้านซะอีกใครขับผ่านไปมาต้องเหลียวสายตามาดูโอ้โหเวลาขับไปจริงนี่มันปลิวบ้างไหมเนี่ย
โอ โอ้โห ว้าว แบตเตอรี่เราเก็บ number ไว้
ถนนอะไรน้ำท่วมแค่ฝั่งเดียวปาติโทโอ้โหถึงบอก มอเตอร์ไซค์น่ะพี่ขับลุยซะขนาดนั้นผมว่าไม่น่ารอดยังไงขบูเครื่องยนต์ในน้ำเข้าชัวร์หน้ามืดตามัวฝืนมาได้ยังไงมอเตอร์ไซค์ได้พังสมใจอยากเลยคราวนี้
number e คลิป นี้เป็นคลิปสั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาล่ะ เนื่องจากเราเป็นคนที่นี้มันอาจจะยากอยู่
ร่องน้ำที่มีขนาดกว้างเกือบ1 เมตรฝาปิดก็ไม่มีจะข้ามทีก็ลำบากลำบากแต่บังเอิญมีชายคนนี้มาบริการพอดีเลยครับพงับใช้ไม้กระดานนี่แหละทำเป็นสะพานพออีกคันข้ามเสร็จก็โยกไปอีกคันหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่น่าตะลึงก็คือชายคนนี้เรียกเก็บค่าบริการด้วยสิใครอยากให้พี่แกเท่าไหร่ก็ให้ไปก็แล้วแต่น้ำใจของแต่ละคนผมว่าแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันเด้อพี่แกยังมีมือมีเท้าหาอะไรทำเพื่อแลกเปลี่ยนเงินส่วนใครที่จะเดินข้ามนะครับกระโดดไปเลยไม่ต้องมารอไม้จากพี่แก
โอเค มาต่อนะ เจ้าพือ is a เจ้าพือ
เสากั้นระบบไฮดรอลิกยก
ว้าว
BM คันนี้ก็ดีขึ้นฟ้าเลยสงสัยไปเผลอจอดในที่ห้ามจอดพอเสามันยกขึ้นมันก็รถขึ้นตามไปด้วยเลยโอ้โหผมเองก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าพลังการยกมันจะยกได้ขนาดนี้อะครับน้ำหนักเป็นตันยังยกลอยฟ้าได้พระเจ้าจอร์จ
ผมจะบอกเลยว่า เกมเนี้ยมันอาจได้คลิปสั้นเลยก็ได้สำหรับผมนะเพราะว่าคลิปนี้ ไม่มีอะไรมาก
ถ้าให้ผมเดานะครับคนที่ขับรถอยู่น่าจะสูบบุหรี่แน่กลับบ้านไปกลัวกลิ่นติดรถพ่อจะด่าไอ้หยาจึงใช้วิธีระบายอากาศขั้นด่วนเปิดประตูไปเลยครับท่านผู้ชม4 บานจิตใจช่างกล้าหาญนะเนี่ยไม่กลัวไปเกี่ยวรถหรือว่าเสาข้างทางไม่ได้แต่เดียวคนขับผมยอมรับเลยเฟี้ยวจริง
โอเค นี่ไงเห็นไหมเขาปิดบังไว้ไม่ให้เรารู้ โอ้โห เราต้องไปเอาบอล
รถเก๋งคันนี้น่าใช้คุ้มค่าสุดแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะถ้าเราไปเอาบอลเราต้องไปเอาอันนั้น
ดูจากสภาพน่าจะผ่านศึกมาเยอะเติบคัสซีล้อนี่บิดเดียวแถมยังบรรทุกแบบรถ10
เราไปห้อง
ล้ออายอ่ะพระเจ้าจอร์จคุณตายอดมากผมมองไปนี่เสีย
หางก่อน โอ้ ย ผมงงเลย ผมงงจริงๆนะทำไมไอ้ภูเนี่ยมันถึงถอดล้อถอดตัวแบตเตอรี่ออกไป นี่คือคำถามแล้วผมมีคำถามว่าเราอยู่ที่ไหน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเรานั่งได้ยังไง ทั้งที่เราไม่มีขาแล้ว โอ้เพื่อนแกเองมันโอ้ เพื่อน โอ้ยเกม เก่งไหมเนี่ย โอ้ยไม่ได้โอ้ยไอ้เกม เจ้าภู เราต้องทำพยายามจิตใจให้ผ่อนคลาย เพราะไม่อย่างนั้นเราโดน เกมนี้จะมาอยู่กับผมอีก ไอเกมหน้าโง่นี่ไม่อยากจะอยู่เลย ทำผมพาโกรธแล้วผมจะไม่มีวันจะได้เห็นเกมนี้โอเค
รถสปอร์ตคันสีเหลืองนั่นล่ะล้อหลังไปหามโดนอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยแม็กแตกยางหลุดโครงสร้างเบี้ยวเลยเว้ยเฮ้ย
เนื่องจากวันนี้ ที่จริงมันขับรถยากจริงๆนะคะท่านผู้ชม
เห็นสภาพแล้วกูต้องจอดจะไปต่อยังไงแต่ว่าคนขับเขาไม่สนใจอะไรเลยยังซิ่งไปต่อควันขึ้นตุยๆถ้าหากผมเดาไม่ผิดนะครับคิดว่าเขาน่าจะหนีตำรวจมาไม่เช่นนั้นคงโทรให้ประกันมาหาแล้วแหละน่าจะไปทำอะไรผิดมาสักอย่าง
อันนี้บอกเลยเนี่ย นี่ไง สามารถใช้ทางลับได้ใช่ไหม เอ้ยกดสิ อ๋อ รถติด บอกเลย ปัญหาอะไรก็ไม่รู้ ถอยถอย โอเคไปตรงไหมตรงโอเค
สกูตเตอร์ 3 ล้อขนาดใหญ่ที่เอาไว้ขับส่งของในจีนก็ขี่มาก็เหมือนกับเจอรถยนต์มาปาดหน้าแต่ว่าไอ้ยา
แล้วก็เลี้ยว นั่นไง
skill คนขับนี้ไม่ธรรมดาเลยแน่นอนนะครับว่า3ล้อมันคว่ำอย่างง่ายแต่พี่แกพลิกไปพลิกมาแบบโอ้โหเฉียดฉิวอะจะคว่ำแหล่ไม่คว่ำเลยสุดท้ายก็จอดแผ่ได้อย่างเท่หักปุ๊บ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 ขนาดนี้ยังรอดสุดยอดไปเลย
จับดีๆ โอ้นี่ไง เหลือแค่ตรงเจ้าฟูแล้ว
ในอินเดียได้มีช้างตัวเบ้อเร่อนะครับมันหลุดออกมาเดินตรงกลางถนนเลยไม่สนใจกลัวรถจะวิ่งมาเสยมาขี่เดียวโดยทางลงมาเป็นทางโค้งพอดีมอเตอร์ไซค์ขี่มาถึงกับขั้นจอดแล้วก็วิ่งหนีดูช้างสิครับมันยังเดินตรงไปหาไม่หยุดรถมอเตอร์ไซค์ข้าวของไม่สนใจแล้วพ่อแก้วแม่แก้วใครก็ได้ช่วยหน่อยดีตัวใหญ่ขนาดนี้เห็นแล้วเป็นตายาน
ขอให้เกมอย่าบั๊ก ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมบั๊กเกมนี้จะไม่อยู่ในใจผมนะผมจะไม่มีวันได้เอาเกมนี้มาเป็นเกม ตัวอย่างของนี่ ผมจะเล่นในเวอร์ชัน Roblox ดีกว่า
แต่มุมกล้องด้านข้างของรถพ่วงก็ขับมาอยู่ดีๆยางแล้วหลุดเสียได้มันหลุดออกมาแบบนิ่มๆเลยอะครับยังโชคดีที่ไม่มีรถคันไหนสวนมาไม่เช่นนั้นนะเจอน้องไอ้หยาชัวร์ถ้าสังเกตดูรถคันสีขาวเฉียดไปแค่นิดเดียวโอ้โหเล่นกลางลุมเขาแบบนี้ก็เสียวเนอะ
แต่มันเล่นยากนะเว้ย จริงๆมันอารมณ์เลยอย่าลืมติดตามด้วยนะ คุณไม่ติดตามผมไม่ทำต่อ ที่ผมงดไปไม่ทำเนี่ย หนึ่งทัศนศึกษาเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องผมด้วยหนึ่ง สิบไม่ได้สองคือคำถามก็คือ
ใครที่เคยอยู่บ้านนอกชนบทมาก่อนจะรู้ดีนะครับว่าเวลามีรถสวนมาทีฝุ่นตลบอบอวนหายใจแทบไม่ออกไปถึงเวียนหัวแดงกระเป๋าแดงหมดแต่กับคนในรถคันนี้ก็ชะตากรรมเดียวกันโอ้โหสภาพเหมือนดูไม่ได้หนักขนาดนี้ได้แต่ทำใจ
ทำไมคุณไม่กดไลค์ ช่องมีผู้ติดตาม 29 คน แต่ไม่กดเลยสักครั้ง ขนาดทำ3 คลิปเนี่ยถ้ารวมคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ 3 อันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่ตรงนู้น
บนท้องถนนอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างกับรถคันนี้ล้อหน้าตกลงไปในฝาท่อไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้ฝาท่อเปิดอยู่เปล่าหรือว่าขี่ไปเหยียบแล้วมันจะแทงเปิดเองคนที่ยืนดูอยู่ก็ไม่รอช้านะครับเลยมาช่วยกันออกแรงตะบันดันรถคันนี้ขึ้นกลับไป
นี่ไงเห็นแล้ว โอเคเก็บ อ้าวเก็บแล้วนี่ ไงโอ้รอบที่ 1แล้วนะ อันนี้เป็นรอบที่1 ไม่ใช่รอบที่ 2 ค่ะ
โชคดีแค่ไหนที่เป็นรถยกสูงอ่ะถ้าหล่นเป็นรถหล่นมาเหยียบแล้วก็ผมว่าช่วงล่างอาจจะมีพังส่วนคันนี้ไม่เป็นไรขับไปต่อได้สูงแค่นี้สบายๆเชียงใจคู่กับเพื่อน
พอลงพอเราเห็นเรารู้แล้ว เอ้ยมันหายไปไหนอ่ะเนี่ยเกม เป็นไรมากเนี่ย เกมมันจะเอาผู้เล่นให้ตายอ่ะ มันบอกว่าไม่ได้แดกหรอก XD
รถลากที่มี10
จะ
ล้ออยู่ด้านบนเรียกได้ว่าขนแบบเต็มพิกัดนะครับแต่ว่าหันหน้ามาทางนี้ลมก็ตีพยางด้านบนนะสิแถมฝนตกอยู่ด้วยทีพึบพับพึบพับสุดท้ายก็ขับไปโดนสายไฟ
ฆ่าจะเอาเกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบ เอาจะเป็นเกมที่จะต้องลบจาก เกมเนี้ยในแดนมาน ของโทรศัพท์เป็นเกมอันดับแรก
ช็อตทีมีประกายไฟแผลบอย่างเสียวอ่ะลองนึกภาพเป็นคุณเองขับรถตามหลังดูสิไฟแลบขนาดนี้เสียวไส้อยู่เหมือนกันเนี่ย
รอบที่ 3แล้วนะโว้ย เนี่ยเห็นไหมไม่มี
เฟอร์รารี่รถสปอร์ตสุดหรูราคาหลายสิบล้านเจ้าของเป็นคน
โอ้โห ไม่เห็นมีเลยเกมนี้จะเป็นเกมที่ผมเกลียดที่สุดในโลก <sighs> จบจะได้จบสักที